ไม่ไหวอ่ะ ตอนลงก็ไม่เหนื่อย แต่ตอนขึ้นดิ ตาย
สวัสดีตอนเช้า หัวฟู เนี่ยหัวฟูมากเลยเดี๋ยวดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็วหัวฟูมากเลย ตอนนี้ หกโมงครึ่ง
ไม่มีหมอก
อืม ไม่มีหมอกเลย อาบน้ำ อาบน้ำแปรงฟัน เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ ไป ตื่นแล้วก็ยืนแต่งหน้าแต่งตานี่ เราพร้อมที่จะไปวัดต่อนะครับ
ถ่ายทำไมไม่สวย
สวยสวยตลอดเวลาเลย
อย่ามามั่ว ไอ้ดำ
ตอนนี้เรามาถึงวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะ
ก่อนไปไหว้พระขอไปซื้อน้อยหน่าก่อนนะ
เซ็นน้อยหนาให้อีแม่
ซื้อน้อยหน่าให้แม่
เซ็นน้อยหนาให้อีแม่กัน
ไปดูก่อน แม่สั่งน้อยหน่ามา สั่งน้อยหน่าสั่งมะขามหวาน
อืม
ซื้อน้อยหน่ากับ สองร้อยนะ จ้าหนูขอสองถุงใส่ไปสองถุงให้เขาเลยจ้ะ หาซื้อต้องตลาดตลอดทางมาวิ่งมาแวะวัดนี้ อันนี้ได้กี่ เยอะไหมคะสี่
ป้าจำไม่ได้ น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่คะ สองร้อยค่ะ แพ้เปล่า
เอาไปไว้ในรถก่อนก็ได้
ได้
มาเดี๋ยวเขาเอาไปไว้ฮะ
ตัวเองถือไหวปะ
อืมได้อยู่
อ่า
เอาว่าแล้วค่ะมันหลายตัว
เราจะใส่ผ้าถุงขึ้นไปข้างบน
ใส่กางเกงขาสั้นก่อน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับ
เท่าไหร่หกร้อยสามสิบเอ็ดขั้น
โอ้ เดินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยขึ้นไปแล้ว อย่าเพิ่งเหนื่อย ยังไหวอยู่
ขึ้นแค่กี่ขั้นเองเนี่ย
อ๋อ นี่เขานับจากตรงนี้หกร้อยสามสิบเอ็ดขั้น
จริงดิ
นี่ <laughs> เขานับจากตรงนี้ หกร้อยสามสิบเอ็ดขั้น เดินไปนู่นนะ ไปต่อไหม <laughs> ไปต่อไหม ไปเรื่อยๆ
หายใจแป๊บหนึ่ง
<laughs> เราจงมองนู่นข้างบน
ถ้าได้ถึงแล้วไม่ใช่ อันนี้เราผ่านโคราชหลายรอบ ตั้งใจจะแวะ
แล้วไม่ไม่ได้แวะสักที
รอบนี้ ใช่รอบนี้เราต้องแวะ
เราไปเรื่อยๆเราไม่รีบ ทางชันมากเลย
อุ้ยลูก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  ลองพักก่อน ไอตอนลงกูไม่เหนื่อยอ่ะ ตอนลงกูไม่เหนื่อยแต่ตอนขึ้นดิ ตาย อะ ใช่อยู่ใช่อยู่
ไปเดินกันต่อทุกคนเดินกันต่อ
แต่ก็มีที่พักให้ตลอดทางนะ
เราไปเรื่อยๆ
สำหรับคนไม่เคยออกกำลังกายก็อย่างเงี้ยแหละ
นี่เดินชิวๆเดินถอยหลังก็ได้ ไปเรื่อยๆ ฟังจากเสียงก็เหนื่อยเหนื่อยนะ อ่านั่งพักก่อน ป่ะป่ะเข้าไปนั่งพัก ชมวิว
เขาบอกว่า ถ้าปล่อยวาง ถ้าวางก็เบา ถ้าเอาก็หนัก ดู
โอ้ ดูนั่นน่ะทางที่เราขึ้นมา อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
หนทาง อีกยาวไกล ยังไม่ได้ครึ่งเลยอะ
นู่นนู่นนู่นขึ้นไปอีกนู่น นั่งเศร้าเมื่อยซะก่อน
ที่มันน่าจะมืดไง
สิเป็นลมแล้ว เอ้ย
นั่งเด็กหลาย
ไกลแต่เราปะนะ
หายใจไม่ทัน คนอ้วน มันไม่ใช่แนวแนวขึ้นอย่างเงี้ยมันขึ้นอย่างเงี้ย
อืมนั่นชันนะ
มันชันอะ เดินขึ้นมันจะหงายหลัง ต้องจับไอ้เนี้ยลูกกงราวขึ้น
ตัวไม่สุภาพ ไม่ไหวอะ
<laughs> อีกนิดเดียว
ไม่นิดอ่ะ พี่คนเมื่อกี้ก็บอกงั้นแหละ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงละ
ใจมันเต้นตุบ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 
เรามาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เราพิชิตได้
หมดแล้ว แรงเปิด
โอ้ เราก็เดินมาไกลมากเลยนะนี่อ่อน นู่นนะรถเราจอดอยู่ตรงนู้น เราขึ้นมาเสร็จแล้ว
ถึงแล้ว
แล้วเราก็จะลงได้ป่ะนี่
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงพอพักตลอดทาง ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราต้องลง
ทางลงเรา เมื่อยเนาะ ลงได้ทุกคน
ลงน่าจะง่ายกว่า เมื่อกี้เด็กน้อยไม่ถึงห้าขวบ น้องขึ้นมาไวมาก ไม่เหมือนเรา
เราพักตลอด
อืม เป็นเพราะเราอ้วนหรือเปล่า ไม่มั้ง <laughs> ขึ้นหกร้อยสามสิบเอ็ดขั้นลงอีกหกร้อยสามสิบเอ็ดขั้นไม่รวมตรงที่เราขึ้นมาจาก ตีนตีนวัดขึ้นมาก่อนถึงจุดเริ่มต้น อีกไม่รู้กี่ขั้น แต่แม่ค้าบอกว่าประมาณพันขั้นนะคะ เขาพูดอย่างเงี้ย
<laughs> รวมรวมแล้วไง
ใช่ แต่มาแล้วอะครั้งหนึ่งเนาะ ต่อไปเราจะได้แบบ เวลาไปขึ้นวัดไหนแล้วก็บอกจำนวนขั้นแบบเนี้ย
เราจะได้คุยได้
เราไม่ใช่เราจะได้แบบคิดได้ว่า เราจะไหวไหมสุขภาพเรา ร่างกายเราจะขึ้นไหวไหม ถ้าประเมินอย่างนี้แล้วก็คือ ไม่ไหวแน่ๆ เพราะเขาอะจะเป็นลมหลายรอบมากเลย เหงื่อแตก แล้วน้ำข้างบนก็ไม่มีกิน
เราเริ่มเอาน้ำมาด้วย
ใช่ เราก็เลยเหนื่อย แต่แต่ทางขึ้นอ่ะเขาเป็นไอ้นี่นะเป็นร่มๆมีต้นไม้ปกคลุมตลอด
ช่วย อืม
แต่มันไม่มีลม
นั่นแหละ
มันร่มก็จริงแต่มันไม่มีลม
ขาสั่นพับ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 เลย
กลัวจะกลิ้งอะนะ ไม่เอาไม่เห็นคาง มันคางย้อย
ขาสั่นพับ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  <laughs> ตอนนี้เราลงถึงข้างล่างแล้วครับ
นี่ไงที่บอกว่าเขาไม่นับรวมกระได บันไดขึ้น
<laughs> อันนี้ก็หลายขั้นอยู่นะนี่
ขาสั่นมาก
ตอนนี้ ตอนนี้โทรศัพท์เข้า
<laughs> ขาสั่น
ตึ๊ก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 
ถ้าใครจะขึ้นอ่ะ เอาน้ำยาดม
อืม
ติดตัวไปด้วย แล้วก็พัด
ข้างบนไม่มีลม
นี่ลมร้อนมากอ่ะ
ตอนนี้อยากกินน้ำเย็นๆก็เมื่อยแต่แล้วเนาะ นั่งพักซะไปไหนมัน
ไปพักเลยทีเดียวได้ไหมหิวน้ำมากอะตอนนี้
ไปไปหาน้ำเย็นๆกิน เรา เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านได้บัดนี้
ใช่
ทริปเราจบแล้ว
จบแล้วค่ะ
เรามาไหว้หลวงพ่อขาว
ใช่ วัดนี้เราตั้งใจมาหลายรอบแล้ว ผ่านโคราชต้องแวะมานะคะ
อยู่ที่ปากช่อง หลวงพ่อขาวองค์ใหญ่ๆ
วัดทิพย์ วัดเทพพิทักษ์ปุณณา
ปุณณาราม
ราม เสียงนกหรือไก่
ไป งั้นเราจบคลิปกันแล้วนะ ไป ไปแบบนี้แหละ เหนื่อย หาน้ำกินกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย